ไม่มีแฟนแมนยูเหลือแล้ว
มีแต่แฟนลิเวอร์พูลแล้ว แมนยูกลับบ้านหมดแล้วเหลือกูคนเดียว
มีความสุขขนาดนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำไมคะทำไมคะพูดสิ
จะไม่ได้เจอแล้วนะ
กูดีใจค่ะ
เฮ้ยไอ้คู่รักคู่นั้นน่ะคนโสดแถวนี้เขายืนหงุดหงิดกันหน้าดำหมดแล้วเนี่ย
แม่จะไปซ่อนนะตามหาแม่นะ เฮ้ยเฮ้ย ว้าย ว้ายหาเจอด้วย
ลูกจ๋า วันนี้ฉีดวัคซีนมานะคะ หมอบอกว่าอาจจะไม่ค่อยสบาย แต่ก็ดูสบายดีนะเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ แล้วที่แม่พูดกับใครนี่ ไปแล้ว